อ้ามเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ ขอแนะนำว่าให้ใครหลายๆคนนั้น กดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย กดยัง กดหรือยัง กดแล้วใช่ไหม โอเค ถ้าเกิดกดแล้วก็รับชมคลิปนี้ให้สนุกนะ Don't be drama and enjoy with my video. Thank you.
ดีใช่ไหมฮะว่า ตอนนี้เนี่ยทาง hololive เราเนี่ย ได้ ทำการ เกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นนะครับนั่นก็คือกุระของเรานะครับฉลามน้อยของเราเนี่ย กำลังจะจบการศึกษานะครับในต้นเดือนหน้านี้เองนะฮะ ก็เมื่อ เพื่อเป็นการ รำลึกถึงตัวน้องนะครับวันนี้เราจะมาเล่น น้องกุระในเกมนี้กันนะฮะ ไม่ว่าทำเพลงเลย น้องกุระนะฮะ ซึ่งในระหว่างที่ เล่นไปด้วยผมก็จะพูดถึงน้องไปด้วยนะฮะ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ติดตามน้องมาตั้งแต่น้องเปิดตัวVTuber ครั้งแรกเลย นะครับ รวมถึงคอสเพลย์น้องด้วย เป็นคนแรกเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากดู VTuber อะอยากตื่นมาดู VTuber อยากตื่นมาดูน้องอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะมาแบบว่า ระลึกถึงVTuber อันดับหนึ่งของ hololive นะฮะ อย่างกุระนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่เป็นแบบขวัญใจของตัวน้องเขานะครับผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็เป็น หนึ่งในความทรงจำดีๆของใครหลายๆคนเนาะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้านะครับเมื่อมีข่าวประกาศออกมานะครับว่า กุระจะ จบการศึกษานะครับมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลย เราจะไม่ได้เห็น น้องหลามตัวนี้อีกแล้วนะครับ ตอนผม รู้ข่าวเนี่ย ผมก็รู้สึกทำใจไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าไม่คิดเลยนะครับว่าจะมาใน จะมาถึงน้องคนนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทีนี้แล้วก็มาโฟกัสกับเกมของเรากันต่อนะฮะกับ hololive ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้แม่งตัวละครเยอะมากเลยครับแต่ผมไม่เคยสุ่มออกทีนะฮะสุ่มไม่ออก แทงเรื่อยๆมันจะไปชี้ตัวก่อน เราจะจำเสียงพูดอะของเขานะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างของเขาอีกต่อไปนะครับ อ๋อชิบหายพูดผิด ผมไปกดรวมร่างเฉยเลย บูม อันไหนเดียวสองเนี้ยอันนี้แล้วกัน ตด แทงแทง บูม โอเค อันนี้แล้ว ให้ตัวเองมันถึกหน่อยแล้วกันนะฮะ เคลียร์ทางนะครับเคลียร์ทางนะครับเคลียร์ทางนะครับเคลียร์ครับ โอ้ได้ของเดิมๆนั่นเลย ห่างคุณมากเลย <laughs> ห่างให้คุณมากเลยนะ แหม เอ๊บ เอ๊บเอ้ย เฮ้ย แหม เราดูสิว่าเราจะไปได้ไกลไหมนะ โอ้โหอะไรข้างหลังเต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้ แทงแทงแทงเริ่มตันแล้วเริ่มตันแล้วผมเริ่มตัน เริ่มตัน เดี๋ยว เดี๋ยวทางเริ่มตันเดี๋ยวฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห อันนี้ตันหรือยังอ๋อตันแล้วอันนี้ตันแล้ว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  อัพไปเลยเยี่ยม นี่เอาหาง <laughs> หางแปลกๆมาก เป็นหางที่คุ้นเคย อึ๊บ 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 โอเค ใส่เวลเข้าไปเลยนะฮะ อึ๊บ โอ้สบายครับ พลังเหลือ No จะตาย อะไรมันเต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้พลังเยอะเลยนะ ปื้มเปิดมาได้อะไรขวดนม ดื่มเอามาดื่ม โมกุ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 ยามีไม่ใช่ นี่เอาเด้อขึ้นเลย ยิงแล้วมีเสียงตดด้วยไหม <laughs> ไม่ใช่เสียงแต่นะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยผมไม่เคยเห็นอะไอเทมใหม่เหรอ เย้ ด้วยพลังนี่ โอ้ย แมวกัดโอ้แมวกัด Attack speed let's go let's go เฮ้ย อะไรมันเต็มไปหมดเลย <laughs> มันเยอะแยะหมดเลยนะฮะ แม่สมชื่อน้องฉลามจริงนะ พลังเหลือล้น สรรสร้างพลัง นี่ฮะเจ้าแห่งมหาสมุทรของจริง อ๋อ ผมขำเสียงวะ เอาอันนั้นไข่ครับอะ คุณพี่ คุณพี่ เซ็นไป เซ็นไปโปรดใจเย็น โอ้ เซ็นไปชอบพิซซ่ามาก โอ้ เซ็นไปผู้ชอบพิซซ่า โอ้โห แหมเซ็นไปพ่นไฟไม่อยู่เลยนะ เซ็นไป เซ็นไป แหม โอ้ร้อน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  ตีนไหมนะฮะ เมื่อไหร่จะตายฮะเมื่อไหร่จะไปจะตุยฮะ โอ้ตุยแล้ว อันนี้มันคืออะไรฮะ ปล่อยตุ๊กแกสีดำ <laughs> พลังนะมันคือพลัง ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ว่า นั่นแหละ จะใช้ไปเถอะนะครับ โอ้ ใจเย็น โอ้โห เยอะมาก โอ้โห นี่เอาให้มันแม็กไปเลย เริ่มมันจะตายแล้ว เดอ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 เราเล่นแบบชิวๆนะไม่คิดอะไรเลยนะ อะไรกัน มันคืออะไรครับมันคือโมจินะฮะ เหมือนโมจิอะไรก็ไม่รู้นะ กระดาษทอง อะไรรวมร่างตุ้มแต่งเลยสิเบิร์น นี่เบิร์นเบบี้เบิร์น เบิร์น เบิร์น <laughs> เบิร์น yeah burn baby burn yeah ลืม กระต่ายเนี่ยมันช่วยอะไรครับ ไม่รู้อะ ผมเชื่อว่ามันอาจจะแบบมีของที่แบบอันนี้อยู่นะฮะ ผมก็เริ่มเปลี่ยนภาษาด้วยนะฮะไม่เป็นไร ผมภาษาญี่ปุ่นผมเวล1แล้วตอนนี้ <laughs> บูนนะฮะบูนเอ๊บ เอ๊บ เฮ้ยเอ๊ เนี่ยเมื่อไฟกับน้ำไม่ถูกกันนะฮะแต่วันนี้ ต้องร่วมมือกันแล้วฮะ มันมีตัวเคอร์บี้อะไรเต็มไปหมดเลยฮะ ชิวๆฮะ13 นาที อะไรครับเนี่ยโซนิก <laughs> ไม่เกี่ยวเลยหรอ ถูก โหเต็มเลยนะฮะโอ้โหเต็มเลยนะฮะ อยากชักเยอะละชักเยอะละ โดนพลังเบิร์น ไม่ใช่เบิร์นนะฮะเบิร์น เลย สูบเข้าไป สูบเข้าไป speed เท้า speed จัดไป เนี่ยแค่นี้ก็ไร้เทียมทานแล้วไม่มีอะไรที่แบบสามารถทำลายน้องฉลามผู้นี้ได้หรอก น้องฉลามผู้นี้ทั้งแข็งแกร่ง เป็นไง โอ้โห สุดยอดไปเลยดิใช่ไหมล่ะ อันนี้อะไรครับ เป็นของเน่าๆนะฮะ เหมือนอาหารเน่านะครับเหมือนของใครสักคนหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บพลังกัน เป่าแต่เพื่อเพิ่มศักยภาพในการจู่โจม ก็ทำให้ศัตรูหวาดกลัวนั่นเองนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยว นี่แล้วก็ burn ที่สุดนะครับ วิว เฮ้ย นี่ไม่ได้กินหรอก สูบเต็มที่ อะไรอะแม่ ไฟฉาย ถ้าไฟฉายเดินได้ ผมไม่จะอัพอะไรละ ช่างมันแล้วกันนะเอาไว้งั้นแหละ ไว้เป็นของปลอบใจนะ เสียงแปลนี่ ยอดมากนะ15 นาทีแล้วโอ้โหเหลือๆโอ้โห เริ่มเยอะแล้วฮะเริ่มไม่มีที่แล้วฮะเริ่มไม่มีที่จะเดินแล้วฮะใจเย็นนะ ผมเริ่มไม่มีที่จะเดินแล้วใจเย็นนะ ว้าย เริ่มโอเวอร์อแล้วฮะ เริ่มอหมดละ เฮ้ย เดี๋ยวฉลามกัดไปดิ เงียบเงีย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  ฉลามมันกินถ่านไฟฉายได้ด้วยเหรอฮะมันกินแล้วมันไม่เป็นไรนะถ้าไอ้ถ่านไฟฉายนะ ไม่รู้ตอนนี้ผมเจอพลังอะไรผมก็หยิบมาใช้หมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> น้ำแข็งเอลซ่านะฮะ เนี่ยเสียงไพเราะปะล่ะ burn นี่ combo นะฮะโดนพอมันดูดมาตรงกลางปุ๊บแล้วก็ burn ทีเดียว รู้สึกตัวมันจะใหญ่มากเลย อะไรข้างบนเนี่ย มีข้างบนข้างล่างด้วยอะไรไหมโอ้ พาราโซนิก ทำมาถ่ายไปฉาย โอ้เยี่ยม อู้ แทบไม่ได้โฟกัสตัวที่ดูดเลยนะตอนนี้ นะก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ดีให้กับ ใครหลายคนนะฮะ เพื่อรำลึกถึงน้องกุระนะครับ ผมคนหนึ่งละ ดูดเข้าไป ข้างหลังกูกัดศอก เมล็ดข้าวสารเสก โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยังรอดยังรอดไม่น่าเชื่อ ฟาวเอาเสียงแต่ออกได้ไหม เอาออกเถอะ นะผมไหว้ละ เอาไปรอ achievement ด้วยนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ my god โอ้ shit โอ้ bro อืม ระเบิด ระเบิดระเบิดน้องโบตันเอ้ยระเบิดพี่โบตันระเบิด ไม่ สวย เกือบแห้ง ผมอาจจะตายห่าไปเลยก็ได้นะ <laughs> แบบเลือดแบบลดเลือดเลยแค่หนึ่งอะไรเงี้ยโดนตีปิ้วแตก โนเลือดโน HP ครับ you know โอ้เพียบเลย โอ้อะไรมาเพียบเลย นี่ เริ่มเยอะแล้วฮะตรงนู้นเริ่มเยอะละ เริ่มแหลกแล้วด้วยฮะตอนเนี้ย เริ่มเยอะไม่ว่านะฮะเริ่มแหลกแล้วฮะ เห็นถึงอนุโมคำว่าแหลกแล้วฮะตอนนี้ โอ้ แต่รวมกันรวมตรงกลางรวมตรงกลางรวมตรงกลางสวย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 ดูดกูเผาแล้วกู burn เต็มสูบ โอ้ โอ้แฟนคลับเพียบ แฟนคลับน้องหลามเพียบ ไม่
อย่าเข้ามาใกล้นะ
No I want to control now อ้าวโอ้เกือบ โอ้ burn อย่างนี้ burn อย่างนี้เริ่ม burn เริ่ม lag แล้วเริ่ม lag แล้วโอ้เกิดอะไรขึ้น มันใหญ่อย่างนี้ โอ้ ใครอะ บอสใครอะ เฮ้ยผมจำไม่ได้วะ ผมไม่ค่อยได้ดู hololive นะครับนานๆทีดูนะฮะ จำไม่ค่อยจะได้แล้วติดตามไปเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะหลายคนอยู่ ติดตามอะแต่ดูไม่เคยจบดูไม่เคยหมดสักทีอะ เยอะเหลือเกิน burn เต็มที่แล้วมั้ง เลย burn อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ <laughs> เกรียนโคตรเกรียนเลย ไปไหนละอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เรียบร้อยฮะเย้ อะ อะ อะไรอะได้หมวก เป็นเกราะนะฮะ อ่ะก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่สนุกสนานสำหรับ ใครหลายคนนะฮะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยนึกถึงกุระนะครับแบบไปตลอดชีวิตเลยนะฮะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอน้องเขากลับมาไลฟ์สดอีกนะครับผมก็แน่นอนว่ายังติดตามน้องอยู่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ใครหลายๆคนดูด้วยนะครับผม ครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย